กลับมาเจอกับตัวโปรแกรม Edius เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในการทำเอฟเฟกต์แนว grid ในตัวโปรแกรม Edius กันบ้างครับ จะเป็นยังไงติดตามรับชมคลิปตัวอย่างกันก่อนเลยครับ ซึ่งคลิปตัวอย่างจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะเป็นตัวอักษรครับ มีทั้งแนวที่เป็นสีเขียว สีแดง สีฟ้านะครับ อยู่ในคลิป แล้วก็มีการซ้อนตัว grid อยู่ข้างในนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับผม สำหรับขั้นตอนการทำงานก็จะเป็นยังไงติดตามรับชมคลิปวันนี้กันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกครับเราก็ไปเอา background มาก่อนครับ ซึ่งผมก็จะสร้างเป็นแบบ color matte นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวสีน้ำเงินตัดม่วงนะครับ เราก็เอามาวางไว้ตรงคลิปของเรานะครับ ตรงชั้น หนึ่ง วี เอ นะครับ ต่อมานะครับ เราก็นะครับไปสร้างตัวอักษรของเราที่เราต้องการนะครับ ด้วยการไปที่หน้าต่าง bin นะครับ เสร็จแล้วกดตัวนี้ครับ add title นะครับ จะเป็นรูปตัว T แล้วก็มีแฟ้มอยู่นะครับ อ่า อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ กดลงไปหนึ่งครั้ง พิมพ์ตัวอักษรที่เราต้องการได้เลยครับ เราจะพิมพ์อะไรก็ได้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมจะพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็คือคำว่า glitch นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลากนะครับตัวที่เป็นอักษรของเราเนี่ยลงมาในบนไทม์ไลน์ของเรานะครับ นั่นก็คือช่องที่เป็น สอง วี เอ หรือ สอง วี นั่นเองนะครับ อ่า เราก็ลากมา แล้วก็ทำการขยับขยายให้มันสุดครับ ตัดหัวขยับหัวขยับท้ายให้มันเท่ากันกับตัวที่เป็น background ของเรานะครับ หลังจากนั้นครับเรามาที่ Effect นะครับ Video Filter Color Correction ครับ เลือกคำว่า Color Balance นะครับ กดลงมาหนึ่งครั้งนะครับ ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วทำการกด ดับเบิลคลิกครับ Color Balance ใน Information ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ จะเข้าสู่โหมดของการปรับแต่งใน Color Balance นะครับ สำหรับการ Color Balance เนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นการปรับแต่งตัวอักษรครับ เราจะใส่สีให้มันนั่นเองครับผม ซึ่งตัว grid เนี่ยนะครับ ก็คือจะมีสีเขียวนะครับ สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เราสามารถไล่ได้เลย เราจะเอาเขียวน้ำเงินแดง แดงน้ำเงินเขียวอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ผมจะเป็นสีเขียวก่อนนะครับ วิธีการปรับแต่งนะครับ ก็คือให้เรามาคำว่า Magenta กับ Green ตรงนี้นะครับ ปรับนะครับ ค่าตรงนี้นะครับ เป็นทาง Green นะครับ ก็คือสีเขียว ก็จะได้สีเขียวลักษณะแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเรากดโอเคลงไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำการใส่สีเป็นสีเขียวในตัว text ตัวแรกเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปของเราครับ เราก็ลากไอ้สีเขียวของเราเนี่ยมาวางไว้บนช่อง สาม วี หรือ สาม วี เอ ของเราครับ จะเพิ่งปล่อยเมาส์ครับตรงขั้นตอนนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับทำการกด Ctrl ที่แป้นพิมพ์ ปล่อยเมาส์ ปล่อย Ctrl ครับ จะเป็นการ Copy ภาพให้นั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อมาของเราครับ เราก็มาทำการดับเบิลคลิกนะครับ ใน Color Balance บน Information ตรงนี้นะครับ ของ Layer สาม วี เอ หรือ สาม วี นั่นเองนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เราจะทำการเปลี่ยนสีมันนะครับผม ต่อมาครับเราจะทำเป็นสีแดงนะครับ วิธีการทำเป็นสีแดงเนี่ยก็คือมาที่ตัวนี้ครับ Cyan กับ Red นะครับ ปรับให้มาทาง Red นะครับ ส่วน Yellow ครับกับ Blue ครับ ก็ดันไปทางด้าน Yellow นะครับ ซ้ายมือสุดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ส่วน magenta เนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับเนี่ยตามค่าตรงนี้เลยนะครับ เราจะปรับไปสุดเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่เรานะครับตรงนี้จะให้มันเป็นสว่างมากสว่างน้อยแดงเข้มมากแดงเข้มน้อยแล้วแต่เรานะครับ ของผมก็จะเป็นนะครับตรง cyan กับ red เนี่ยครับเราก็จะปรับไปขวามือสุดนะครับ magenta กับ green ครับเราจะปรับไปซ้ายมือสุดนะครับ yellow กับ blue เราจะปรับไปซ้ายมือสุดนะครับ แบบนี้ เราจะสังเกตว่าเมื่อเราปรับไปหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมันยังเป็นสีเหลืองอยู่ยังไม่ใช่สีแดงนะครับ วิธีการทำให้เป็นสีแดงก็คือ อ่าลาก bright นะครับมาทางด้านซ้ายมือสุดนะครับ มันจะเป็นสีแดงนี้ให้นะครับแค่นี้เองครับเราจะได้ตัวอักษรที่เป็นสีแดงไว้ที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็กดโอเคลงไปนะครับ ขั้นตอนต่อมาของเราครับ เราก็มาทำการกด นะครับ ดึงไอเทคที่เป็นตัวสีแดงของเราเนี่ยมาวางไว้บนช่อง สี่ วี เอ หรือว่า สี่ วี นะครับ เสร็จแล้วกด Ctrl ค้างไว้นะครับ ปล่อยเมาส์ปล่อย Ctrl นะครับ จะเป็นการ Copy ภาพอีกหนึ่งอันนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำเป็นตัวสีน้ำเงินกันบ้างนะครับ ก็คือมาทำการดับเบิลคลิกใน Color Balance บน Information เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาปรับค่า cyan ครับไปทางซ้ายมืออย่างนี้นะครับ ปรับ Yellow ครับมาทางขวามือครับตรง blue นะครับ ส่วน bright ครับเราก็ปรับไปทางนี้นะครับ ไปทางขวามือสุดนะครับ Chroma ก็ปรับไปขวามือสุดครับ ส่วน magenta กับ green ครับเราก็ปรับมาทาง green นะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้ลักษณะนี้มานะครับ เป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับผม อ่าถ้าจะเอาสีน้ำเงินครับเราก็มาปรับ bright แค่นี้แหละนะครับ มันก็จะเป็นสีน้ำเงินให้แล้วนะครับผม ของเราจะเป็นสีฟ้านะครับ เสร็จแล้วเรากดโอเคลงไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะได้สีที่เป็นสีฟ้า สีแดงนะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งคือสีเขียวนะครับ อ่า โอเคครับ ต่อมาครับเรามาที่ตัวที่เป็นอ่า grid สีฟ้าหรือ grid สีน้ำเงินของเรานะครับ ตัวอักษรตัวนี้ ดึงมันขึ้นมาบนชั้น ห้า วี เอ หรือ ห้า วี นะครับ เสร็จแล้วทำการกด Ctrl ที่แป้นพิมพ์นะครับ ปล่อยเมาส์ ปล่อย Ctrl นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มากดเครื่องหมายถูกหน้าคำว่า Color Balance ออกนะครับ ก็จะเป็นเทคธรรมดานะครับ สีขาวเหมือนเดิมที่เราเคยทำนะครับผม ต่อมาครับเราก็จะทำการขยับมันนะครับ ให้มันเป็น layer หลาย ๆ ชั้นนั่นเองนะครับ วิธีการขยับก็คือครับ ค่อยๆ คลิกทีละตัวนะครับอ่า มาที่ตัว ข้างล่างสุดกันก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวสีเขียวของเรานะครับ กดที่ตรงนี้ครับ คลิกให้เป็นตัวสว่างๆในลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกด เอฟ เจ็ด ขึ้นมานะครับอ่าอาจจะเลื่อนไปทางซ้ายก็ได้นะครับ ด้วยการปรับแกน x นะครับอ่า เลื่อนไปซ้ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้เทคมาทรงอย่างนี้นะครับผมอ่า ต่อมาครับ ตัวที่เป็นสีแดงนะครับ เราก็กด เอฟ เจ็ด นะครับ ปรับมันมาทางขวาก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ตอนนี้มันก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้มานะครับ เสร็จแล้วตัวสีน้ำเงินครับ ตรงนี้นะครับ เราก็กดนะครับ เอฟ เจ็ด นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อาจจะปรับมันลงมานะครับ แบบนี้ อ่า โอเคนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้เทคที่เป็นลักษณะแบบเขียว แดง ฟ้านะครับ ลักษณะอย่างนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็คือการทำเป็นแนวตัว grid เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมาครับ เราก็จะใส่ตัวที่เป็น อ่า เอฟเฟกต์ลงไปนะครับ วิธีการใส่เนี่ยนะครับ ผมจะมีนะครับ เป็นตัว template มาให้นะครับ เป็นตัวฟิล์มมาให้นะครับ ชื่อว่า อาร์ จี บี นะครับ Inversion นะครับ Overlay Patch นั่นเองครับ อยู่ในนี้เลยนะครับ เราก็เลือกเอาเลยครับ มันมีหลายเวอร์ชันมากครับ มีทั้งหมด สามสิบ รูปแบบเลยครับ เราจะเอาแบบไหนก็ได้ในนี้นะครับ ผมแปะไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เราชอบแบบไหนแล้วก็เอาไปแบบนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะใช้ลักษณะแบบนี้มานะครับ ผมว่าผมเอา สาม ตัวนี้มานะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่หน้าต่างบินนะครับ พิมพ์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เอามาสักกี่อันดีนะครับ สักสี่อันแล้วกันครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปทำนะครับ ไฮไลท์สีมันคุมทั้งหมดอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วทำการคลิกขวาครับ เลือกคำว่า color นะครับ ปรับเป็น yellow ปรับเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เราก็ไปเอาตัวที่เป็นตัว grid นะครับ grid ที่เราใส่ไปโหลดมาตรงนี้แหละ มาวางไว้ตรงคลิปของเรานะครับ เราก็วางไว้ในลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่า เราวางไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย จะสังเกตว่าตัว grid เรายังไม่ซ้อนกับตัวอักษรของเราแต่อย่างใดนะครับ วิธีการทำให้มันซ้อนกับตัวอักษรของเราเนี่ยก็คือนะครับ มาที่ตัว Effect นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่ตัวคำว่า Blend Mode นะครับ Keyer Blend Mode นะครับ เลือกคำว่า Addition นะครับ ดึงมันลงมาตรงช่องสีเทาข้างล่างตรงนี้นะครับ ปึ๊บ มันก็เป็นลักษณะแบบนี้มานะครับ สังเกตว่าเมื่อเราซ้อนปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเทคลักษณะแบบที่ คุมทั้งหมดนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้มันยังไม่ซ้อนตัว text นะครับ เราจะทำยังไงให้มันซ้อนตัว text นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เพิ่ม sequence มาอีกหนึ่งอันนั่นเองนะครับ สาเหตุที่ทำไมถึงต้องบอกว่าไปสร้าง sequence ขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เพราะว่าเมื่อเราใส่ตัวที่เป็นอ่า overlay ลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ในตัว text เนี่ยนะครับ มันไม่ได้ซ้อนนะครับ มันจะกลายเป็นเจาะหมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับนะถ้าเราต้องการที่จะซ้อนตัวอักษร แต่ว่าไม่ต้องการที่จะให้มันไปอยู่ในตัว background ของเรานะครับ เราต้องสร้าง sequence เพิ่มมานะครับ ต่อมาครับเราก็มาที่ตัวนี้ครับ create new sequence นะครับ หรือ shift control N นะครับ กดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมาที่ sequence ล่าสุดนะครับ sequence หนึ่งนะครับที่เราสร้างไว้นั่นแหละนะครับ ทำการคุมนะครับแบบนี้นะครับ คุมเฉพาะแค่ตัวอักษรครับ background ไม่ต้องเอามาด้วยนะครับ นะแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับมาที่ตัว sequence ที่เราสร้างไว้ล่าสุดนั่นเองนะครับ วางไว้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการดึงมันลงมาที่ช่อง หนึ่ง วี เอ นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับดึงมันลงมาข้างล่างสุดเลยครับ เพราะเราไม่มี background แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เรามาที่หน้าต่าง bin นะครับ แล้วก็ไปที่ไอตัวที่เป็นอ่า ที่เราเก็บตัวที่เป็น overlay ของ grid เอาไว้นะครับ ซึ่งผมก็จะอยู่ใน ห้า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  นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าดึงมันลงมาครับเราใส่แบบไหนก็ได้ เราจะเอาอะไรก็ได้มาใส่นะครับ เราก็ดึงมันลงมาให้หมดนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าอาจจะควรเว้นระยะสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราดึงลงมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ สังเกตว่า เอ๊ตัวอักษรเราหายไปแล้วมันอยู่ไหนนะครับ มันจะทำยังไงให้ตัวอักษรมันอยู่ แล้วก็ไอตัวนี้ก็ยังอยู่ในตัวอักษรซ้อนกับตัวอักษรไว้เหมือนเดิมนะครับ วิธีการทำก็มาที่ Effect นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมาคำว่า Keyer นะครับ แล้วก็ Blend Mode นะครับ เลือกคำว่า Addition นะครับ กดลงไปนะครับ วางไว้ตรงช่องสีเทาข้างล่างคลิปตัวที่เป็น Overlay นะครับ วางไว้อย่างนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับเราก็ทำการคุมให้หมดอย่างนี้ครับ คุมสีเทาข้างล่างอย่างนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมี addition อยู่ตรง information ตรงนี้ครับ ดึงมันใส่ลงไปในนี้ได้เลยครับ นี่อย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นการ copy effect ของเรานั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับเราก็มาที่ sequence ที่เราสร้างคราวที่แล้วนะครับอ่า แล้วเราก็ไปหน้าต่าง bin นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปตามหาที่อยู่ของเรานะครับ เราเก็บ sequence ไอ้ล่าสุดที่เราทำไว้ตอนไหนนะครับ ของผมเนี่ยจะเก็บไว้อยู่ใน ห้าห้าห้า นะครับผม อ่า อันนี้นะครับ แล้วก็ดึงมันลงมานะครับ ดึงมันลงมาในช่องหนึ่งทีก่อนเพื่อทำการ unlink เสียงนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมาเป็นแบบหลายยันมากนะครับ หลายเสียงมากนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ดึงมันขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาเราก็ play ดูได้เลยนะครับ นี่นะครับเราสังเกตว่าเมื่อเรา play เรียบร้อยแล้วตัวอักษรครับ ตัว grid ก็จะอยู่ในตัวอักษรลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ทิ้งท้ายอีกสักหน่อยแล้วกันครับ อย่างนี้เราเห็นว่ามันยังนิ่งเกินไปนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้มันขยับนะครับ เราสามารถทำได้โดยการใช้เอฟเฟกนะครับ แล้วก็มาที่ Video Filter ครับ เลือกคำว่า ทรี ดี Stereoscopic นะครับ ตัวนี้ครับ มันจะเขียนว่า Stereoscopic Adjuster นะครับ ก็คือการทำเป็น ทรี ดี นั่นเองนะครับ อ่า ลากมันลงมาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทำการกดนะครับ Stereoscopic Adjuster ในตัว Information ขึ้นมา หนึ่ง ครั้งนะครับ กดเครื่องหมายถูกนะครับว่า Stereoscopic Adjuster นะครับ กด Add Keyframe ลงไปนะครับ ปั๊บเขาให้อย่างนี้ครับ จากสีขาวให้เป็นสีเขียวลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราเลื่อนเส้นไทม์ไลน์ไปสุดคลิปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ปรับตรง Trimming นะครับ จาก Min เป็น Max นะครับ จะให้มันลอยไปอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราครับ หรือจะให้มันลอยแบบค่อยๆลอยอย่างช้าๆก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยครับ ของผมก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลอง play ดูนะครับ มันก็จะเป็นการเคลื่อนที่ลักษณะแบบนี้มานะครับ ในการทำ glitch นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจากลากันเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่สำหรับคราวหน้าละกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ